สวัสดีเจ้าเริ่มที่จังหวัดตากเขื่อนภูมิพลเป็นเขื่อนคอนกรีตใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและใหญ่เป็นอันดับแปดของโลกเลย บริเวณเขื่อนวิสัยทัศน์สวยงามร่มรื่นมีที่พักให้บริการ มาต่อลำปางกินข้าวซอยร้านนี้ ร้านเจ้าเก่าในอำเภอเกาะคา ร้านอยู่ริมแม่น้ำวังบรรยากาศดีข้าวซอยใส่น่องไก่อร่อยรสชาติเข้มข้นสไตล์โบราณ ข้าวกันจีนอร่อยมากบอกเลยต้องสั่งกินกับพริกทอดบอกเลยว่าแซ่บมาก ถึงเชียงใหม่ แวะมาที่สวนสัตว์เชียงใหม่เริ่มที่โซน Snow Dome บ้านน้ำแข็งเอสกิโม ความคิดเจนว่าเหมือนโรงน้ำแข็งนะ ไม่เหมือนหิมะที่ทำออกมาเลย แต่ก็สนุกดี สไลเดอร์บอกเลยเสียวสุดแต่ก็ไม่ควรพลาดต่อมาชมอควาเรียมเพิ่งเปิดจากการปิดปรับปรุง ปลายังไม่ค่อยเยอะ อุโมงค์ปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็ม มีเต่าตะหนุตัวใหญ่ รู้ไหมคะลายมือโคล่าเหมือนกับคน และอาจสร้างความสับสนให้คดีอาชญากรรมได้ บอกเลยว่าขำมาก ตอนเย็นมาทานร้านสุกี้ช้างเผือกสตรีทฟู้ดร้านดังที่ใครๆก็ต้องมาลิ้มลอง วันนี้ฝนตกคนไม่เยอะ